รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ในโลกที่เร่งรัดก้าวสู่ความเจริญรุดหน้าอย่างเต็มกำลังในปัจจุบัน การบริการด้านสาธารณสุขและความเจริญก้าวหน้าทางการแพทย์ เป็นมาตรวัดสำคัญหนึ่งของการเป็นสังคมที่เจริญ กิจการด้านการแพทย์และสาธารณสุขเป็นเป้าหมายสำคัญหนึ่งของการพัฒนาของประเทศไทย และพร้อมกันนั้น การแพทย์และการสาธารณสุขก็เป็นหัวข้อในการถกเถียงกันเป็นระยะในช่วงหลายปีที่ผ่านมา หนึ่งในนั้นคือการถกเถียงกันเรื่องประสิทธิภาพในการรักษาระหว่างการแพทย์สมัยใหม่กับการแพทย์แผนโบราณ คนทั่วไปอาจเลือกใช้การแพทย์ทั้งสองแบบควบคู่กันไป แต่ในลักษณะที่การแพทย์แผนดั้งเดิมมักใช้ในการดูแลสุขภาพหรือการเจ็บป่วยเล็ก ๆ น้อย ๆ
พี่ก็จะเลือกสมุนไพรที่เป็นสมุนไพรสามัญประจำบ้านเช่นพวกฟ้าทะลายโจรขมิ้นชัน
ไม่เคยใช้ยาสมุนไพรเลย
เคยใช้แค่บอระเพ็ด
มาเอามาจ่ายมั่งกัน เนี่ยนี่ของเขาก็คือได้เอามาจะกินมั่งกันตามบ้านเนี่ยก็เปิดเวลาตรงใกล้วันนี้ก็ใกล้ได้กัน
การจะหาคำตอบให้กับคำถามเรื่องประสิทธิภาพของการแพทย์ทั้งสองแบบ พาเราไปสำรวจประเด็นดังกล่าวในชุมชนซึ่งอยู่ตรงรอยต่อระหว่างความทันสมัยและวิถีชีวิตแบบดั้งเดิม ซาไก เป็นกลุ่มชาติพันธุ์นิกริโต ซึ่งเดินทางอพยพเข้ามาสู่ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ตั้งแต่ครั้งบรรพกาล และเชื่อกันว่าได้ตั้งถิ่นฐานอยู่ในภูมิภาคนี้ก่อนชนเผ่าอื่นใดทั้งหมด กลุ่มชาติพันธุ์ซาไก มีถิ่นฐานอยู่ในพื้นที่ภาคใต้ของไทย ตลอดไปจนในประเทศมาเลเซีย และบางส่วนในประเทศอินโดนีเซีย ซึ่งในประเทศไทย ซาไกจะตั้งถิ่นฐานอยู่บริเวณพื้นที่ป่าเทือกเขาบรรทัด ในเขตจังหวัดตรัง พัทลุง สตูล ยะลา และนราธิวาส กลุ่มชาวซาไกที่เราเดินทางดั้นด้นมาเยือนถึงในวันนี้ อยู่ในพื้นที่อำเภอกงหรา จังหวัดพัทลุง จากเขตชุมชนของอำเภอกงหรา เราเดินทางเป็นระยะทางกว่า ห้าสิบ กิโลเมตร เพื่อให้บรรลุเป้าหมาย
เลย ไม่เดินไม่ต้องแคบไปเรื่อยๆ
ค่ะ เราหาเบียร์ดีกว่านะ
อืม
บอกว่า
กลุ่มซาไกที่นี่สร้างเพิงพักง่ายๆ สำหรับพำนักอาศัย ใช้ชีวิตอยู่กับธรรมชาติ เลือกที่จะสัมผัสกับความทันสมัยอย่างจำกัด พวกเขาก็ไม่ต่างจากคนทั่วไป ที่จะต้องมีช่วงเวลาป่วยไข้ไม่สบาย แม้ว่าจะมีทางเลือก ว่าจะใช้วิธีการรักษาแบบใด แต่ ณ ช่วงเวลาสำคัญเช่นนั้น ซาไกยืนยันจะเชื่อในธรรมชาติ สมุนไพร และการรักษาแบบดั้งเดิมที่สืบทอดต่อกันมา บอย เด็กหนุ่มวัย ยี่สิบเอ็ด ปี เป็นกำนันชนเผ่าซาไกเผ่านี้ และเป็นซาไกที่นี่เพียงคนเดียวที่สามารถพูดภาษาไทยปักษ์ใต้ได้ อธิบายเหตุผลว่า ทำไมซาไกยังคงรักษาโรคด้วยยาสมุนไพร
ส่วนมากก็จะมี จะมีของเดิมๆแล้วก็จะบางบางที่ก็จะเปลี่ยน อ่า แต่จะอยู่ๆก็ว่างนี้จะจ่ายยาป่ามากกว่าสมุนไพรป่ามากกว่า
พวกเขารู้ว่าจะหยิบหาพืชชนิดใดมารักษาเยียวยาร่างกายของตนเมื่อยามป่วยไข้ พวกเรารู้จักสมุนไพรหลายชนิดที่ซาไกเลือกใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ แต่ดูเหมือนว่าเหตุผลเรื่องประสิทธิภาพในการรักษาความป่วยไข้ของร่างกาย อาจไม่ได้สำคัญเท่าการสามารถรักษาเยียวยาความเชื่อและจิตใจ บอย ตอบคำถามของเราว่า
เพราะว่าจะต้องยาบ้านก็ก็จะกลัว
อ๋อ
อ่า
ทำไมถึงกลัว
ทำไมอะคะทำเอสเอสเอสพ้นอะไรคะทำไมถึงเขาได้กลัวอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อ่าก็กลัวว่า อ่า เพื่อก็กลัวว่าเดี๋ยวก็ตายนะเนี่ย
อ๋อ
การได้มาเยือนชาวซาไกหนนี้ ทำให้เราตระหนักว่า การเยียวยารักษาทางการแพทย์นั้น หาได้เป็นเพียงแค่การรักษาเพียงร่างกายเท่านั้น หากแต่ประสิทธิภาพในการรักษา ยังขึ้นอยู่กับความกลัวและความเชื่อมั่นในจิตใจ ความจริงข้อนี้อาจนำไปสู่การสมควรดำรงอยู่คู่กันของความทันสมัยและรากเหง้าดั้งเดิมตั้งแต่เมื่อครั้งอดีต และนี่ก็คงเป็นอีกครั้งหนึ่งที่วิถีชีวิตและวัฒนธรรมในอีกหลายซอกมุมของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ได้ทำให้เราตระหนักถึงเสน่ห์ในสัมพันธ์ระหว่างอดีตกับปัจจุบันของภูมิภาคที่หลากหลายแห่งนี้